สวัสดีค่ะ 안녕하세요 วันนี้เราจะมารีวิวปูนะคะ ปู อันนี้เขาเรียกปูอะไรคะพี่
เอาลืมชื่อ
ปู
อีลืมอีลืม
เกาหลี
ถามชื่อมันกับพ่อใหญ่เลย
ปู
พ่อใหญ่อีลืม
이
대 게
름 뭐예요
대게
แทแก่
음.
แทแก่ 이름 대 개 แทก็แปลว่าใหญ่ แคก็แปลว่าปู ปูใหญ่นั่นเอง เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวปูกันนะคะ ฝากเพื่อนติดตามด้วย
เปิดเลยนี่ ฝน
ได้เหรอ
เปิดไว้ข้างล่างก็ได้
ดูเรามา present ปู ปู ใหญ่มาก สังเกตดูขา
ขาปูนะ
<laughs> ขาหมู สังเกตเบื้องขาหมู คนฟังนั่น
ขาปูนะคะไม่ใช่ขาฉัน
กับปู อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรา
แกะยังไงวะเนี่ย
น้ำจิ้ม
แกะยังไงวะเนี่ย
เราอุปกรณ์ไม่ครบนะเนี่ย หากินได้
สีเขียวหาย
ปาดปึงปูพี่น้อง
หักอะไรนะ
หักเลยเธอ จัดการเลยเธอปาดฝน
อืม
พอขาแกฝน แต่ไม่ฉันไม่เห็นหน้าแกหรอกนะ ฉันถ่ายแค่
ดีแล้ว
มือแกเฉยๆฝน แกไม่ต้องกลัว
ดีแล้วดีแล้ว
ความสวยแกจะทะลุ
โอ้ยน้ำนะ
อุ้ยน้ำย่อยน้ำแตก
คว่ำคว่ำคือความโอเค
อืมร่วง
โอ้
อ๋อขาร่วง
อุ้ย
ขาร่วง
สมกับขาปูแตก
มึงพี่น้องมารีวิวปู
ดูนะคะ
ดูนะคะดูดิ
บิดแข้งบิด
ดูนะ
อืม
ขา
น้ำจิ้มซีฟู้ดเฮา
อภินันทนาการจาก
จาก
จากยองดอก
<laughs> ยังดอก
จากยองดอก มา
จาก
ไกลอยู่
อภินันทนาการจาก
น่ากินมาก
ตีตัวรถทัวร์มาเลย
อันนี้มันอยู่50,000 วอนแล้วก็1,000 กว่าบาทถึงได้พี่น้องบ่แพงเลยนี่
แพงเอ้ยเพิ่นสิแพงไหนเพิ่นขายให้อยู่
เพิ่นว่า <laughs> เขาว่าเพิ่นบ่แพงดอกเพราะเพิ่นขายอยู่ซั่นว่า <laughs> ดูขาดูขาหนึ่งพี่น้องมึงขาหนึ่ง
อือหือแกเอาอันนั้นออก
มึงดูพุ่นนะ
โอ้ยงาม
ขามันออกแกขา
มันมีไซส์อีกอยู่นะไซส์หนึ่งที่ตัวละแสนนะตัวละ3,000นะใหญ่มากเลยเดี๋ยวโอกาสหน้าเขาจะไปซื้อมากิน
เอออย่างนั้นแหละโอเค ป๊าด
แกะได้ด้วย
ถึงอุ้งมือเลย
สีสันสวยงามมาก
ฝนน่าสวยมากเลยฝน น่ากิน
อีกไหม อีกไหม
ดูดู
แกอีกที่คนละตัวน่ะ
ดูดูดู แล้วแต่แกสะดวกเลยเพื่อน แกเลย นี่แหละนี่เราจะกิน
มาเลยนะคะ ใครอยากกินต้องมาที่เกาหลีเด้อ
มาเกาหลีได้แต่เดี๋ยวพาไปหาร้านแต่ว่าซื้อแต่ว่าจ่ายเอง
จะใจเอง
ปักเสื้อ นี่ดูดินะคะดูเบิงเบิงพี่น้องเบิง
เฮ้ยตัวใหญ่มากเลย
ป๊าดพี่น้องมึงดูพุ่นนะ
เอา
ข้อเสือข้อเสือ
เอาจานน้ำจิ้มแบบโชว์หน่อยสิเออนั่นแหละยกไปเลยจ้า
งั้นมึงเอาฉันกูเอานี่ก็ได้
มาเลยค่ะมาเลย
นี่ค่ะพี่น้องดู
โอ้ย มาเลยนะคะมาเลยนะคะน้ำจิ้มซีฟู้ด
ปลาน้ำจิ้มซีฟู้ดอภินันทนาจารจากคนสวย โอ้พี่มาเขากล่องนูดับเลยนี่
ยอด
<laughs> หน้าฉันรู้สึกเหมือนบานมากเลย
จะให้หอยไปไหนอะมันสุด
เดี๋ยวจะชิมให้ดู
เอออยู่ตรงนั้นแหละ
สุด
ชิมให้ดู
โอ้โหดู
แล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ โอ้ยร้อนพัดลมก็ไม่เปิดแอร์ก็ไม่เปิดโอ้ย
ว้าว
ของเกาหลีเขาไม่ได้มีอันนี้ให้เรานะคะไม่ได้มีน้ำจิ้มแบบนี้นะพี่น้องอันนี้พี่เพิ่นเอามาตำเอา
คิดถึงมากเลยกินหมดไปสามตัวคิดถึงน้ำจิ้มมากเลย
ตัวใหญ่มากกุ้งมัน อ่ะ
แกน่ากินนะชน
กระดองแกไง
กับเอาดองเอาเช่นเลย
<laughs> ชนยังไงชน
อืม เนื้อแน่นๆหวานหวานอืม
เนื้อหวานมาก
อร่อยมาก
ปูสดมากเนื้อหวานมาก นมค่ะนมนม <laughs> นมหก
อือหือ
ตัวนี้อร่อยมาก
อร่อยจริงๆค่ะ
เดี๋ยววันหลังสาวอุดรก็จะเอาตัว
เหลือไว้ด้วย เหลือเดี๋ยวพี่เหลือกระดองไว้ให้นะคะ
ละ 50,000มารีวิว ตัวละ50,000ก็จะตัวใหญ่เท่าหัวสาวอุดรนี่แหละมั้ง
กินบ่เป็นดอก <laughs> แม่นบ่แม่นบ่จานกินบ่เป็นนี่เลยบ่
อ่า
ผู้ใดนั่น
ไอโชก้าหน่อย
อืม
เห็นไหมเห็นไหม
อืมเห็นไหมเห็นไหม
นุ่น
นี่หน้าพอดีเลย
ตัวใหญ่มากเลยนะคะ
ดูหน้าพอดีเลยค่ะหน้าเต็มหน้าพอดีเลย
คืองานในปอแปมา
สาวดอนลุยไล่มากเลย
โชว์ข้าว
ตัวใหญ่มากพี่เขาไปซื้อมาฝากเลยนะเนี่ย3 ตัว 1,500ค่ะ
พี่เขากินไปแล้วค่ะกินไปแล้ว5 ตัว
อืมพี่เขากินไป5 ตัวเขา
นั่งจุกแล้วค่ะ <laughs> ดู
เพิ่น แต่กินอยู่ร้านแต่ว่าเพิ่นกับว่าบ่ได้อรรถรสเพราะว่ามันบ่มีน้ำจิ้มมันน้ำจิ้ม
ไม่มีน้ำจิ
แล้วกลับมา
เกาหลี
้ม
กินอยู่ห้องอีก
เพิ่นก็ห่อมากินอยู่บ้านอีก2ตัวมาตำแบบ
เกาหลีบอกว่าถ้ากินมีน้ำจิ้มก็จะอร่อยแต่น้ำจิ้มคือไม่ได้รสชาติของไม่ได้รสชาติของปูว่างั้น
อืม อร่อยมากอ่ะ อื
เขาบอกว่าเขาไม่ได้รู้สึกกับอารมณ์คนไทยอ่ะ
ม
เออ
<laughs> คนไทยต้องมีอารมณ์ของพริก
อยากจะตำแบบสัก
อร่อยจริงๆนะ อื
ถ้วยใหญ่ๆแล้วไปไล่แจก
มอร่อยอร่อย
เนาะ
<laughs> โต๊ะข้าง
ทิปปี้ทิปปี้พี่กินรอเลยนะจ๊ะ
จะให้เขาชิมดูแบบเปิดไปเลยน้ำพริกเมืองไทย
ๆใช่ นี่แหละนี่แหละไทยแลนด์
เครียดเด้นะ
เนี่ย
กินไม่เรียกปุ๋ยมาเลยค่ะมาคุณเพื่อน
นี่นะคะดู
มีโอกาสจะไปเลี้ยง ถ้ามีโอกาส ปูนาบ้านเรา
ปูนาบ้านเรา <laughs> ปูนาบ้านเราก็อร่อยเด้มันเด้
อยากส่งไปให้พี่น้องที่เมืองไทยกินเนาะ อันนี้ลองน้ำจิ้มด้วยเนี่ย
แต่ถ้าเราสั่งไปที่เมืองไทยมันแพงนะ
เห็นไหมคะ ถ้าไปกินตามร้านเกาหลีเนี่ยไม่มีนะคะน้ำจิ้มอย่างเงี้ย
อุ้ยกล้ามน้อยฉันก็จะเอา
เนื้อหวานมากเลยค่ะ
เนี่ยขนาดก้ามปลายตรงเนี้ยก็ยังมีเนื้ออยู่เลยว่ามันตัวใหญ่
อืม ตัวใหญ่อ่ะ อืมน่ากินมากเลยอ่ะ
อร่อยมาก
สะใจมากเลยนะคนเรา
สมจะกินอย่างอร่อยมาก อะไร ฝ่าวนอกก่อนเด้อยังงดแอลกอฮอล์ค่ะงดแอลกอฮอล์
เสาดอนต้องเฝ้ากินเพราะว่ามูเห็นไล่สดแล้วเขาสิเฝ้ามา <laughs> ย่านเขามันญาติพี่น้อง
เขาจะมาเขาจะมาหาแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเพื่อนเขาจะปั่นจักรยานมาแล้วเราต้องรีบกินแล้วค่ะ
แล้วเราเจอกันงดแอลกอฮอล์ค่ะจะไปดื่มน้ำเปล่าค่ะคืนนี้
โอ้ยใช้มือเลยเหรอ
น้องก็ต้องกินงั้นแหละ
ลืม
<laughs> สุดยอด
มันไม่ได้อรรถรสเนาะ
ลืมตัว ลืมว่าเราต้องออกสื่อ ลืมพี่น้องลืมใส่มือเลยค่ะ
ไม่เมาค่ะไม่เมา
ไม่แต่ถ้ากินมือมันก็ได้อีกรสชาติหนึ่งนะ
เนาะอุ๊ย
เออ
ไม่เมานะคะไม่มีแอลกอฮอล์เลยดูได้ไม่มีแอลกอฮอล์เลย
ตายแล้ว พูดแล้วไปเอาไวน์ไหมจะหน่อย
มีแต่น้ำโค้ก
ใช้พี่มิโซะเลย
พี่ลุกไม่ได้พี่ใส่กางเกงนอน
ไม่
เก่ง
แล้ว
เป็นไรไม่เป็นไร
นอนเหรอพูดเดี๋ยวนะคะสาวอุดรลืมเมนูเด็ด
แก ไม่ต้องกินหรอก
เดี๋ยวออกสื่อเดี๋ยว
แกไม่ต้องกินหรอก
ไม่ได้ฉันก็จิบให้แบบพอเป็นกระใสแก
แก เบียร์เหลือกระป๋องนึงอยู่นะ
ไม่เอาไม่เอาเบียร์ดูอ้วน
ฉันไม่กินเบียร์ฉันกินไวน์ได้ไหม
ไวน์ไม่พอไวน์มีแก้วเดียว
เรียบร้อย
ทำไมเพื่อนฉันใจร้ายขนาดนี้
เดี๋ยวนะ
สาวอุดรเหมือนจะรีบนะคะ
รีบแล้วเพราะเดี๋ยวไม่ทันเพื่อนค่ะที่จริงก็แบ่งกันคนละตัวนะนะคะ
แบ่งกันคนละตัว
กลับค่ะบ้านอยู่นู่นไม่กลับได้ยังไงกลับแต่ไม่รู้เมื่อไหร่ ให้เขาเชิญก่อนนะ ให้เขาเชิญกลับค่อยกลับ กลับเองไม่กลับหรอกไม่มีค่าตั๋ว กินแต่ปูนาเนาะ
นั่นเรา
ปูนาแล้วว่าอร่อยแล้วนะ
กดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ปูนี่อร่อยมาก
อันนี้เราก็ ฆ่าพยาธินะคะ
พยาธิปูเหรอพยาธิใคร
ข่าวพยาธิปู
ปูไม่สุกปูไม่สุก
พยาธิปู พยาธิปูหรือพยาธิสาวอุดร
ข่าวพยาธิสาวอุดร กินไหว้ข่าวพยาธิพี่น้อง ชีวิต จะมีอะไรมีความสุขขนาดนี้
ไม่ได้แดก
นี่ดูสิ
เนื้อล้วนๆเนื้อปูล้วนๆแกโชว์ฝั่งนี้ด้วย
เนื้อแบบ ดูสิคะ
โอ
เนื้อ้ปูล้วนๆเลยนะคะสวย
ปาดเนาะ
เออยกถ้วยน้ำจิ้มขึ้นมาทีนี้โอ้โห
มาก เสียงดูด
หมาชิเกตตา
โอ้ย
มาจิโซ
มาชิโซโย พี่น้องค่ะ
ไหลไหล
โอ้ยฉันไม่อาบน้ำแน่เลยเนี่ย
อุ้ยน้ำจิ้มเท่านี้เหมือนอร่อยกว่า
ก่อนออกนอกบ้าน
ไหม
มันหวานมั้งเพื่อน
ที่บอกว่า
มันหวาน
อันนั้นมันอร่อยกว่า
ปูมันสดมันหวานเนาะ
จะโฟกัสที่นมเด้อพี่น้องมันมีแต่เบิ่งดอกเบิ่งปูนี่
ไม่ ไม่ได้หวานอย่างเดียวนะคือมันมีความหอมในเนื้อปูด้วยนะ
เนาะ
โอ้ยเพิ่งจะได้กินปูจริงๆจังก็คราวนี้แหละงวดนั้นกินก็ไม่ได้กินอย่างนี้เลยนะคะ
จริงๆจังๆเลยเหรอ
จริงวันนั้นไม่ได้กินอย่างนี้นะตัวมันไม่ได้ใหญ่อย่างนี้ไงตอนที่ซื้อมากินวันนั้นอะ
ใช่มีแต่ขา
มีแต่ขา
ที่ไปซื้อกับพี่แนน
ใช่
ถ้ามันมีรุ่นตัวเล็กๆ 5-6 ตัว50,000อ่ะ
น่าจะมีรุ่นไข่เนาะ
หกเจ็ดตัว50,000อ่ะมันจะมีแต่ขาโคงเคงแล้ว
อร่อยมากอร่อยมากเกด
เนื้ออกก็ไม่มี
เมื่อไหร่จะมา
อันนี้ก็คือเป็นกระดองมันได้พี่น้องกระดองมันแล้วเซาเราสิตักน้ำจิ้มใส่
อืม ยอดเลยปู
เห็นบ่เป็นเนื้อโอตรงอกมันพี่น้องเป็นเนื้อตรงอกมัน
เนื้อปูล้วนๆอ่ะเนื้อเยอะมาก
โอ้โหดูสิ
เนื้อปูเยอะมากเลยค่ะ จะหาว่าคุยถ้าเราแกะนี่
มันมีใส่ใหญ่กว่านี้อยู่เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาใส่ใหญ่กว่านี้
ดูสิอุ้ยร่วงร่วงร่วง
น้ำจิ้มใส่ พี่น้อง
ตัวใหญ่จริงๆนะดูสิดูนะ
น้ำจิ้มนะคะพี่น้องดูสิ
กล้าม
ตักน้ำจิ้มใส่พี่น้อง
นี่เนื้อล้วนๆเลยนะค
อ่าเออ
นี่
มาแล้วค่ะปูนา
ตัวใหญ่ไหม
เดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะ
อันนี้ไม่ใช่ปูนาขาเกนะปูทะเล
เดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะ
อันนี้เยอะมากเลยนะเนี่ย
มา สาวอุดรจะกินให้เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อ
แต่ทำไมหัวปู
อันนี้ใส่น้ำจิ้มที่ใส่น้ำจิ้มไปเมื่อกี้ได้พี่น้อง
เนื้ออกมันเยอะมากเลยดูดิฉันยังไม่ได้พอครึ่งเลยอ่ะ
อร่อยมาก
โอ้โห
ได้อาบน้ำจริงอะเนี่ย
ดูพี่น้องเบิ่ง
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบ
กล่องมันบ่ค่อยชัด
ร้อนตั้งแต่เมื่อกี้นี่ละ
ตาหอยสอนใจ
สวัสดีค่ะพี่บี้ ยายหนูกินปูไหม Happy birthday ค่ะ
ขาพยาน
ลูกปู
ขาพยานพี่น้องขาพยาน
อ่า กินไม่กินก็ขาวพอกัน
โอ้ยอยากได้กระดาษ
เออ
ผู้อุปถัมภ์ปูเราวันนี้
ไอ
ดูดิ
อาบแล้วค่ะบางคน
อาบแล้วค่ะ
อาบน้ำ
นั่ง
อาบแล้ว
ปู
อาบไปแล้ว
เนี่ยอาบแล้ว
อาบน้ำปู เท่าไร
ดูค่ะเนื้อปูนะคะนี่เนื้อปูล้วนๆเลยนะเนี่ย
กันไก่เพิ่นใส่กันเกาหลีเนี่ยเพิ่นใส่กันไก่หนีบเอาเด้อพี่น้องเด้อ ลมนานก็ได้ เนื้อปู อยากส่งไปพี่น้องอยู่เมืองไทยได้เนาะ
ตักน้ำจิ้มตักน้ำจิ้มราดตักน้ำจิ้มราดมา
เดี๋ยวเสาร์เราสิสั่ง
คุณยาย
แท็กเปส่งให้ลูกให้หลานกินดู
ร้องเพลงวันเกิดเลยเนี่ยร้องเพลงวันเกิดให้เร็วๆกินปู
เน่าพอดี
ตัวใหญ่มาก
ตอนนี้เราไลฟ์สดกันหลายกล่องอาจสิงงๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ ดูดิ
ยายหนูดูดินี่
เอาละตัวนี้ขาจะร่วงแล้ว
ตัวนี้ ตัวนี้
ขาเบิร์แล้วพี่น้องบอกละ
เอาไว้โชว์ตัวนี้เอาไว้โชว์ยังไม่ให้กินตัวเนี้ย เนื้อปูเยอะมาก อร่อยมาก
นอกจากเราจะเสียงดังมากมายเธอก็จะบอกเบาๆ
อันนี้ เป็น อันนี้
เบาๆเดี๋ยวนะ
เป็นเนื้อที่เป็นเนื้อขาสาวอุดรแกะแล้วพี่น้อง
แม่นบอกให้เบิ้งลูก
แม่นแม่นเอาแม่ตักไปแม่ฝน นี่
โอ้โห
น้ำจิ้มลง
มาเร็วๆ
เนื้อปูก็เนื้อนี่เนื้อขาดล้วนๆเนาะ อันนี้กระดองมัน
ไอ้น้อยบอกหลังที่สอง
อันนี้ยังเหลืออยู่นะคะขา คุณอันทางนั้นโซ่ตัวกัน
เหลืออีกตัวค่ะ
โอ้โหแล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ นี่พี่น้องใหญ่ก็จานอีกพุ่นได้นี่ เบิ่งดูพ่อใหญ่เพิ่นพาเมียไปเที่ยว ไปว่าสิไปหยังเกาะ ว่าสิพากันไปไสเกาะ
ไปคาสิโน
ว่าสิไปทางคาสิโนเขาปิดอันโคโรนา
คังวันโด
ไปข้างวันโดภาคพูนติดเกาหลีเหนือพุ่น
เตรียมเงินไปเต็มกระเป๋า
เพิ่นสิพาเมียไปเที่ยวไปเดินพรมแดงว่าซั่นเขาปิดโคโรนา
<laughs> หอบเงินกลับบ้าน
ก็เลยหอบเงินกลับบ้านมาแวะร้านปูบัดนี้ พ่อใหญ่เพิ่นจะพาเมียไปเที่ยวไปเดินพรมแดงว่าซั่นไปเล่นคาสิโน
ไป
อยู่ข้างวันโดติดพูนเกาหลีเหนือเกาหลีเหนือพี่น้องบัดนี้เพิ่นปิดไอ้ <coughs> โคโรนาเพิ่นก็เลยพากันเมียกันเพิ่นเลยพากันขับรถกลับ
อะ
หยุดไป2 วันขับรถไปแล้วก็ขับรถกลับ
อะไร
ก็เลยแวะมาร้านปูเราก็เลยโชคดีได้กินปูนะคะ
What โอ้ย
วันนี้ไม่มีพี่เขยมาเข้ากล้องด้วยเพราะว่า เมื่อยขับรถ
Holiday holiday eating
เมื่อยขับรถสลบไปแล้ว ตอนนี้
โอเค
เดี๋ยวแต่เมีย
เหลือแต่เมีย
โอเค
เบิดมือ
Holiday eating
ขับรถจากภาคใต้ไปพุ่น ติดเกาหลีเหนือพุ่นเล่าพาเมียไปเที่ยว
นี่ก็ปวดขาหน้านะไม่ใช่หน้าขาได้ขาหน้า
ไม่ได้กินหรอกมึงอ่ะ
พาเมียไปเที่ยวไปขึ้นภูเขาไปเบิ่งอันกังหันลมทางใดพุ่นบุ หยุด2 มื้อพาเมียไปเที่ยวพี่น้อง
อร่อยมาก
อร่อยมาก จริงๆ ปู
เนาะนิ่งนิ่งอย่าเพิ่ง
แว่
เลสเบี้ยนอันนี้ก็บอก
แว่ ทักทายหมู่กันหมู่ต่างชาติประเทศยังก่อน
บาเลน
ประเทศบาเลนหมู่ประเทศบาเลนเดี๋ยวทักทายก่อน 운전
เฮ้ย
해요. 술은 먹어 안 돼요.
มึงขับรถนะบักภาคบักปอบ you car you drinking
นี่ค่าพยาธิพี่น้อง
Drinking มานะ
ยังเหลืออีกตัวหนึ่ง กินเพราะเราเบิดตัวอยู่พี่น้อง
Oh my god อันชัวร์
เนื้อปูอร่อยมากเลย มุมกล่องบ่ค่อยได้หรอกเพราะว่ามือสมัครเล่นพี่น้อง
อืมแคนชนะ ขี่กูนะ ฮะ
สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวสาวอุดรขออนุญาตกินตรงนี้เห็นเบิดกันด้วยจ้าสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ
ซูซี่ work
บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดติดตามคนสวยด้วยนะคะ
Finish 2 o'clock.